เรื่องจริงเตือนภัยวันนี้เรามีสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยามวิกาลมาเตือนกันครับที่อยากจะย้ำเตือนภัยรอบตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินโดยมีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้ทั้งหมด
เหลือบไปมองหน้าเขาในช่วงจังหวะนั้นเขาเห็นพอดีเขาก็เลยชักปืน มาจ่อที่หัวเราตรงนี้ ไปซักผ้ากับแฟนและช่วงวันนั้นน่ะเวลาซักผ้ามันประมาณยี่สิบหกนาทีก็เลยชวนแฟนไปหาอะไรกินอยู่หน้าปากซอยพอพอไปซื้อของมาเสร็จปุ๊บก็กลับมาดูผ้าว่าผ้าเสร็จหรือยังแต่ว่าปรากฏว่ามันเหลืออีกเก้านาที ใช่ก็เลยบอกแฟนว่านั่งงั้นนั่งกินข้าวตรงนี้แหละอะไรประมาณนี้ค่ะพอนั่งกินข้าวได้สักพักนึงมีเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอด
เวลาประมาณเกือบห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซักหรือร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอัตโนมัติบริเวณถนนรังสิตนครนายกซอย สิบหก ครับ
พอมอเตอร์ไซค์มาจอดปุ๊บเราก็นึกว่าเป็นลูกค้าเหมือนกันก็เลยไม่ได้สนใจแต่พอจังหวะที่เขาเดินขึ้นมาปุ๊บแบบแฟนจะเห็นหน้าเขาก่อนจะเห็นเขาก่อน ใช่แล้วเขาก็เดินมาแล้วบอกว่า น้องๆพี่เอ่อไม่ได้มาทำร้ายนะพี่ไม่ได้อยากมาทำร้าย มีเงินเท่าไหร่เอามาเขาพูดมานี้เราเปิดกระเป๋าให้เขาไปเพราะว่าในกระเป๋าทั้งหมดหนูมีแค่สี่สิบบาทก็คือให้เขาไปแล้วเขาบอกว่ามีอีกไหมแฟนก็เลยรีบเอาจากในกระเป๋ากางเกงของตัวเองให้เขาไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ
ดูเหมือนว่าจำนวนเงินที่คนร้ายได้ไปในตอนแรกจะยังไม่เป็นไปตามที่คนร้ายต้องการ
ถามอีกว่า ในกระเป๋าว่ามีอะไรเพราะวันนั้นเราสะพายกระเป๋าเป็นสะพายกระเป๋าคาดค่ะ สีเขียวใช่แล้วเขาแล้วบอกว่าเออมีแต่โทรศัพท์พี่กับกุญแจไม่มีอะไรแล้วเงินก็ไม่มีก็บอกเขาไปแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่านั่งลงเราก็เลยนั่งลงแล้วเขาก็บอกว่าก้มหน้าอย่ามองหน้าเขา แล้วช่วงจังหวะนั้นอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราเราก็โกรธว่าทำไมถึงต้องทำกับเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหลือบไปมองหน้าเขาในช่วงจังหวะนั้นเขาเห็นพอดีเขาก็เลยชักปืน มาจ่อที่หัวเราตรงนี้ เราบอกว่าก้มหน้าลงอะไรประมาณนี้เขาก็รีบเก็บปืนแล้วก็เอื้อมมือมาปลดเอากระเป๋าเราไป แล้วก็ถามแฟนว่ามือถือสีขาวเมื่อกี้อยู่ไหนพอดีว่าเขาสายตาเขาเห็นมือถือของแฟนด้วยแต่แฟนอะทีแรกเอาแอบซ่อนแต่เขาเห็นก่อนแฟนก็เลยต้องรีบเอา iPhone ให้เขาไปในจังหวะนั้นเขาก็ถามว่าโทรศัพท์รุ่นนี้รุ่นอะไรอะไรประมาณนี้ถามราคาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาใส่กระเป๋าเข้าไปแล้วก็ เอานาฬิกาข้อมือด้วยจากนั้นเขาก็เดินไปขึ้นรถ
เมื่อคนร้ายได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเขารีบเดินมายังรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้พร้อมกับในขณะเดียวกันผู้เสียหายตั้งสติได้จึงรีบเดินตามออกมาเพื่อจดจำป้ายทะเบียนและลักษณะพาหนะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
วันนั้นเขาไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนเลยใช่เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นเออเหมือนคล้ายๆ M slash อะค่ะแล้วเขาก็ขับออกไปเลยแต่วิ่งตามไม่ทันจากนั้นก็ร้องให้คนช่วยแล้วก็จะมีพลเมืองดีสองคนอะค่ะมาช่วย ก็คือพาตามผู้ร้ายนั่นแหละค่ะแต่ว่าตามไม่ทันช่วงนั้น ก็คือคาดเคลื่อนกันไปก็เลยบอกว่าเอองั้นเออก็พากันไปที่สน.ประตูน้ำจุฬาไปแจ้งความ
คนร้ายได้อะไรไปบ้าง
เออได้เป็น iPhone แปด Plus เครื่องนึงแล้วก็โทรศัพท์ vivo แล้วก็พวกกระเป๋าสตางค์ที่จะมีเอกสารเป็นบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กุญแจมอไซค์กุญแจรถยนต์กุญแจห้อง
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนที่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตอนกลางคืนคงจะต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิมเพราะดูเหมือนว่ามิจฉาชีพในปัจจุบันไม่เกรงกลัวต่อกล้องวงจรปิดเลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามภาพจากกล้องวงจรปิดก็ยังคงใช้เป็นหลักฐานในการตามตัวคนร้ายได้เป็นอย่างดีครับ
คือระวังทุกอย่างเลยค่ะเซฟทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถแล้วก็เรื่องแบบเวลาจะออกไปไหนก็พยายามแบบมองหน้ามองหลังจากที่ไม่ไม่เคยระแวงอะไรขนาดนี้ก็ก็ระแวงโดยเฉพาะถ้าถ้าแฟนนะคะแบบเหมือนมีใครเดินผ่านหลังเขาจะตกใจเลย เขาจะกลายเป็นคนขี้ระแวงทันที ใช่ตอนนี้ก็คือแบบต้องพยายามปลอบกันนะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุแบบนี้อีกเมื่อไหร่เราต้องพยายามระวังให้ให้ดีที่สุดอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าใช้ชีวิต ประมาท ก็ให้คิดเสมอว่า อันตรายเกิดได้ทุกที่แล้วก็จะฝากถึงคุณตำรวจว่าเชื่อว่าพวกคุณพยายามเต็มที่ ใช่ค่ะและเชื่อว่าจะต้องจับคนร้ายได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในยามวิกาลเช่นกันครับแต่คราวนี้เกิดขึ้นกับทรัพย์สิน มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งประกาศตามล่าตัวคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุอย่างใจเย็น
ตอนนั้นเราปิดร้านแล้วก็ดีประมาณห้าทุ่มเขาปิดร้านแล้ว
อ๋อ แล้วเรามารู้ตัวเมื่อ
พอมาตอนมันสักสิบนาทีเรารู้ตัวก็ติดตามไปครับไม่ทัน
ในในตู้อันนั้นมันเป็นตู้อะไร
ตู้เติมเงิน
อ๋อเติมเงินโทรศัพท์
ครับตู้เติมเงินโทรศัพท์ตู้
ในนั้นมีเงินอยู่เยอะ
มีเงินอยู่ประมาณห้าพันบาทแล้วก็ทีมเติมกันอยู่พันกว่าบาท
จากเหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้ทั้งหมดและยังเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้ติดตามล่าตัวคนร้ายรายนี้มาลงโทษได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ช่วงที่เหมือนว่าเขาจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ได้ยินอะเหมือนเสียงของลงแบบเหมือนเสียงดังลากลงมาคือตอนแรกอะหนูอะกะว่าหนูนั่งอยู่ช่วงตรงช่องบ้านตรงนี้ใช่ไหมคะหนูกะว่าจะลุกขึ้นไปแล้วไปเปิดประตูดู
ลาก
แต่ว่าดีอะตอนหนูผลักประตูเข้าไปอะก็เหมือนประมาณว่ารถเขาออกไปแล้วมันแค่เป็นเวลาแป๊บเดียวไม่ได้นานนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ได้มาใหม่ว่าจะเทปูนออกก็ยังถามเขาก่อนว่าจะทำได้ไหมแต่ไม่ก็ต้องเอาไว้ในบ้าน คือใช้แต่ ไปการกลางวันอย่างเดียวกลางคืนคือไม่ให้ทำกำลังตามอยู่กำลังตามสำรวจบรรฐานอยู่ว่าดูกล้องหลายๆจุด ก็ได้เบาะแสมา พอสมควรแล้วล่ะ คาดว่าจะน่าจะได้ตัว
ฝากตำรวจยังไงบ้างครับพี่
ก็ฝากทางตำรวจคือ น่าจะมีสายตรวจสักหน่อยๆนะพื้นที่เนาะ
อ๋อให้มามา
ครับมีทางสายตรวจครับ
มาดูหน่อย
คือเมื่อก่อนมีสายตรวจอยู่แต่นี้ไม่มีแล้ว
ย้อนรอยเรื่องจริง บุญเรืองมนุษย์งู เรื่องจริงผ่านจอ